And who does Mama teach? The men and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks. And away, the daughter,
เรื่องที่ 2.4 สมัยวัฒนธรรมนีโอลิธิกตอนกลาง การค้นพบกสิกรรม การเก็บเมล็ดหญ้าป่า หรือการเกี่ยวหญ้าติดเมล็ดมาเก็บไว้เลี้ยงสัตว์ในฤดูหนาวนี่เอง ทำให้เมล็ดข้าวตกอยู่ใกล้ๆบ้านของมนุษย์นีโอลิธิก เขาจะสังเกตเห็นการขึ้นของมัน และได้เก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวจากแปลงที่ขึ้นใหม่นี้ ด้วยประการฉะนี้การเลี้ยงสัตว์ก็นำไปยังการค้นพบวิธีเพาะปลูกข้าว และการกสิกรรมก็เริ่มขึ้น ในขั้นแรกนั้นเป็นการกสิกรรมเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ก่อน ต่อมาเมื่อพบว่าเมล็ดข้าวที่ต้มแล้วใช้เป็นอาหารได้ดี จึงกินข้าวหรือเอาข้าวมาบดเป็นแป้งทำขนมปังกัน การค้นพบกสิกรรมจึงไม่เพียงช่วยให้เรารู้จักเพาะปลูกเท่านั้น ยังช่วยให้เรารู้จักปรับปรุงการหุงต้ม อันนำไปยังการค้นพบวิธีทำเครื่องปั้นดินเผาและวิธีทำขนมปังด้วย ถัดไปจึงพบวิธีการทำสุราจากการหมักข้าว เพราะการค้นพบกสิกรรม มนุษย์จึงมีอาหารมากมายแน่นอนยิ่งกว่าเดิม ความอดอยากอย่างแต่ก่อนก็ไม่มากล้ำกลายอีก มนุษย์ในสมัยวัฒนธรรมนีโอลิธิกตอนกลางนี้จะประสบกับความชื่นชมในชีวิต เขาจะทวีจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว อันเป็นเหตุให้ระบบครอบครัวผันแปรไปด้วย กล่าวคือชาติวงศ์จะใหญ่ขึ้น การแต่งงานหมู่นำความเสื่อมโทรมทางร่างกายมาสู่ฝ่ายหญิง ในกรณีเช่นนี้หญิงจะจับคู่เป็นสามีภรรยาประจำของชายคนใดคนหนึ่งในครอบครัวที่แต่งงานหมู่นั้น จะร่วมกับชายอื่นก็เป็นเพียงนานๆครั้ง แล้วในขั้นสุดท้ายการร่วมนี้ก็จะเป็นเพียงประเพณีไป ไม่มีการผูกพันแต่อย่างเดิม การแต่งงานหมู่แบบใหม่นี้ จึงเป็นประเภท pairing family หรือที่เรียกว่าจับคู่ การกระทำอย่างนี้ยังคือไปถึงการจำกัดการแต่งงานหมู่อีกด้วย โดยพี่น้องร่วมพ่อแม่กัน ถูกตัดออกไปเสียจากวงการแต่งงานหมู่ ทั้งนี้อาจมีสาเหตุมาจากการที่คนต่างชาติวงศ์กันเกิดความพิศวาสกัน ยิ่งกว่าพี่น้องพ่อแม่เดียวกันที่คุ้นเคยกันเกินไป ในขั้นนี้ของการผลิต ชาติวงศ์ได้แตกแยกออกไปเป็นหลายชาติวงศ์เพราะจำต้องแบ่งแยกกันออกไปหาที่ทำกินในแห่งอื่น การแต่งงานหมู่ระหว่างชาติวงศ์นี้มีเงื่อนไขว่า ฝ่ายชายต้องไปอยู่บ้านของฝ่ายหญิง ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากการที่ว่า ลูกของวงแต่งงานหมู่นั้นทราบไม่ได้ว่าใครเป็นพ่อ แต่ทราบได้ว่าใครเป็นแม่ เพราะเกิดมาจากแม่นั้น ลูกเป็นผู้รักษาชาติวงศ์ให้คงอยู่ จึงอยู่กับชาติวงศ์พร้อมกับแม่ของเขา พ่อที่เป็นฝ่ายชายเลยต้องมาจากชาติวงศ์อื่น ในสมัยนี้สตรีจะมีเสียงมากในครัวเรือน เพราะนอกจากเธอจะเป็นเจ้าของเครื่องมือในการผลิตในครัวเรือนแล้ว สามีของเธอยังเป็นเพียงคนมือเปล่ามาจากชาติวงศ์อื่น ถ้าผิดใจเธอจะไล่เขากลับชาติวงศ์เดิมเสียก็ได้ ผู้ชายจึงจำต้องเคารพผู้หญิงและเด็กๆก็ต้องเคารพผู้หญิงซึ่งเป็นแม่ของเขา ด้วยประการฉะนี้สิทธิใดๆทางทรัพย์สินจึงเป็นสิทธิทางมารดา Mother Rights และมนุษยชาติณขณะนั้นจึงมีสตรีเป็นประมุขเป็นใหญ่ในบ้านหรือในชาติวงศ์ สตรีถูกยกย่องเป็นบ่อเกิดแห่งสรรพสิ่งและเลยกลายเป็นเทพเจ้าไป เธอเป็นเทพเจ้าในขณะที่มนุษยชาติประสบกับความอุดมสมบูรณ์ เธอจึงถูกบูชาด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความกลัวหรือความชัง ความรักหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างมารดากับบุตรซึ่งไม่รู้แน่ว่าใครเป็นพ่อนี้เอง ได้วางมาตรฐานให้แก่ความรักของคู่ผัวตัวเมียในระบบผัวเดียวเมียเดียวในชั้นหลัง ในระยะนี้ศาสนาแห่งความภักดีเพราะความรักสำนึกบุญคุณ obligation ได้เกิดขึ้น และเทพเจ้าของสมัยนี้เป็นผู้หญิง ส่วนเทพเจ้าหน้าสัตว์แต่เก่าก่อนก็คงเคารพปะปนกันมา ด้วยประการฉะนี้กำมัง เราจึงมีเทพีถืองูของวัฒนธรรมอีเจียนบนเกาะคริต และมีพระกวนอิมของจีน ศาสนาบูชาเทพเจ้าเพราะความสำนึกคุณ ได้เกิดขึ้นคู่เคียงกับศาสนาที่ให้ความภักดีเพราะความกลัว แต่ความเชื่อถืออย่างนี้ก็คงได้หลักจากการเชื่อว่า มีวิญญาณครอบงำสรรพสิ่งในโลกอยู่นั่นเอง และก็คงเป็นวิญญาณนิยมทั้งปรัชญาเช่นเดิม ระยะนี้ของการผลิตและการแต่งงานระหว่างชาติวงศ์ ก่อให้เกิดการแต่งกายเพื่อความสวยงามสำหรับการเกี่ยวพาราสี จึงมีการนำทองคำและทองแดงมาใช้เป็นเครื่องประดับ ทองแดงได้ถูกใช้ทำเป็นอาวุธและของใช้ต่างๆด้วย หัตถกรรมในชาติวงศ์จึงเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกตามหลังการกสิกรรมมา
And who does Mama teach? To mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks.
เรื่องที่ 2.5 สมัยวัฒนธรรมนีโอลิธิกตอนปลาย สงครามระหว่างมนุษย์ การทะเลาะเบาะแว้งระหว่างมนุษย์ในชาติกุลนั้นเป็นเรื่องภายใน และประมุขของชาติวงศ์จะระงับเสียได้โดยง่าย การทวีจำนวนของประชากรเพราะการทำกสิกรรมนั้นทำให้ชาติวงศ์แตกออกไปเป็นหลายหมู่ ต่างหมู่ต่างเป็นเจ้าของดินแดนสำหรับทำกสิกรรม และมีดินแดนสาธารณะไม่เป็นของใครคั่นอยู่ ซึ่งมักเป็นป่าหรือทุ่งหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์ ทุ่งเลี้ยงสัตว์นี้คงมีมาตราบกระทั่งปัจจุบันในชื่อว่าที่สาธารณะ ชาติวงศ์เหล่านี้เป็นญาติกันเพราะแยกไปจากชาติวงศ์เดียวกันจึงรวมอยู่ในชาติกุลหรือเผ่าชน tribe เดียวกัน เผ่าชนนี้มักมีเครื่องหมายประจำเป็นสัตว์ป่าที่คุ้นเคยต่างๆสัตว์ป่าเหล่านี้อาจจะถูกถือเป็นเทพเจ้าของชาติกุลด้วยก็ได้ดังปรากฏในหมู่พวกชาวอินเดียนแดงและคนป่าออสเตรเลีย แต่ละชาติวงศ์อาจมีการกระทบกระทั่งกันและอาจมีศัตรูจากชาติกุลหรือเผ่าชนอื่นมารุกราน จึงมีการจัดตั้งกำลังไว้ป้องกัน ได้กล่าวแล้วว่าแต่ละชาติวงศ์มีประมุข ประมุขเหล่านี้จึงมาร่วมประชุมกันในที่ประชุมของเผ่าชนและเลือกตั้งประมุขของเผ่าชนขึ้น ครั้นแล้วถ้ามีการรบพุ่งก็เลือกตั้งหัวหน้านักรบขึ้นคนหนึ่งหรือสองคน ตำแหน่งหัวหน้านักรบนี้มีไว้ชั่วคราว พอการรบพุ่งหมดแล้วก็หมดตำแหน่งไป กำลังรบก็ได้จากพวกอาสาสมัครไม่มีการบังคับแต่อย่างใด เผ่าชนที่เป็นอริกันนี้หากคนในเผ่าชนรักใคร่กันก็ต้องได้เสียกันโดยการแย่งชิงตัวผู้หญิงมา แต่นี่กระทำกันเมื่อระบบหญิงเป็นใหญ่ได้หมดไปแล้วเท่านั้น ประเพณีชิงหญิงจากคนละชาติวงศ์คงมีมากระทั่งบัดนี้ ในการประชุมของหัวหน้าชาติวงศ์นี้คนในชาติกุลมารวมฟังและเสนอความคิดเห็นได้การประชุมรวมอย่างนี้จึงเป็นแม่บทของประชาธิปไตยปัจจุบันซึ่งมีทั้งสภาสูงและสภาต่ำ แต่สมัยคนเกียรตินั้นเรามีประชาธิปไตยทางกำลังทหารด้วย เพราะแม่ทัพมีอำนาจเฉพาะเวลารบเท่านั้น พอหมดรบแล้วก็พ้นตำแหน่งไป ประชาธิปไตยของคนเกียรติในสมัยวัฒนธรรมนีโอลิธิกนี้มีชนอารยันซึ่งเป็นคนเกียรติโนแมดได้นำมาใช้ในจักรวรรดิกรีกและโรม พวกอินเดียนแดงปัจจุบันก็คงจะอยู่ในขั้นวัฒนธรรมการปกครองนี้ด้วย
And who does Mama teach? To mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks.
เรื่องที่2ปรัชญาประเภทวิญญาณนิยม Animism ปรัชญาก่อนประวัติศาสตร์ 2.6 กำเนิดของรัฐและระบบทาส Slave System ในการรบพุ่งระหว่างชาติกุลหรือเผ่าชนนี้ เชลยที่ได้มาก็ถูกฆ่าให้ตายหรือรับเขาไว้เป็นญาติในชาติวงศ์ แต่ต่อมาปรากฏว่าเชลยพวกนี้มีฝีมือทั้งหัตถกรรม เลยถูกยึดตัวไว้เป็นทาสและมอบให้ทำหัตถกรรม ระบบทาสจึงเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นมา โดยอาศัยแรงทาสสินค้าทางหัตถกรรมจึงเกิดมีขึ้นและจึงเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้ากันซึ่งเป็นการค้าครั้งแรกของประวัติศาสตร์ ความมั่งคั่งที่เกิดจากการนี้ชวนให้เกิดความต้องการในทาสขึ้น การรบพุ่งเพื่อแก้แค้นในการทะเลาะวิวาทระหว่างเผ่าชนจึงกลายเป็นการรบพุ่งเพื่อแสวงหาทาสและทรัพย์สินไป ในการนี้พวกนักรบจะมีอำนาจขึ้นเพราะถืออาวุธและคุมกองทัพอยู่นาน พวกเขาจึงเข้ายึดอำนาจและกลายเป็นชนชั้นปกครองแรกเริ่มของประวัติศาสตร์ไป การทำกสิกรรมนี้กระทำกันตามลุ่มน้ำใหญ่ๆมีลุ่มน้ำไนล์ลุ่มน้ำยูเฟรติสไทกริสลุ่มน้ำสินธุลุ่มน้ำแยงซีเกียงและฮวงโห และวัฒนธรรมโบราณในลุ่มน้ำเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมของชาวอียิปต์ชาวเมโสโปเตเมียชาวอินเดียและชาวไทยตามลำดับ พวกที่อยู่ตามลุ่มน้ำนี้ ประสบกับความอุดมสมบูรณ์ มีการค้นพบวิธีทำชลประทาน การแสวงหาที่ทำกสิกรรมก่อให้เกิดกรรมสิทธิ์ที่ดินขึ้น และเพราะเกิดการมีกรรมสิทธิ์ที่ดิน วิชาเรขาคณิตจึงเกิดขึ้นที่อียิปต์ ไม่เท่านั้นการกสิกรรมยังก่อให้เกิดการนับเวลาเป็นวันเดือนปีรวมทั้งบังคับให้ศึกษาการเคลื่อนไหวของดวงดาว ด้วยประการฉนี้เทพเจ้าที่มีอยู่ในจินตนาการจึงถูกระบุเป็นดาวต่างๆที่ตกอยู่ในความสังเกตของมนุษย์ การแลกเปลี่ยนสินค้า ทำให้เกิดย่านค้าและเมืองซึ่งมีคนมาอยู่ค้าขายกันหนาแน่น ในกรณีเช่นนี้ก็เกิดการปกครองในเมืองขึ้น ผู้เป็นราชามักจะเข้ามาปกครองเมืองและถือเป็นนครหลวง การศาสนาประจำชาติวงศ์หรือชาติกุลก็ติดตามคนในชาติกุลเข้ามาในเมือง จึงมีการจัดตั้งโบสถ์หรือวิหารกลางขึ้นเป็นที่ที่คนคล้ายหนึ่งหนึ่งนำเทพเจ้าของตัวเข้าไปประดิษฐานไว้ ด้วยประการฉนี้วิหารเทพเจ้าหลายองค์จึงเกิดขึ้น และการศาสนาเป็นการส่วนรวมจึงเกิดขึ้น โดยปรากฏมีผู้เฝ้าศาลซึ่งได้แก่นักบวชดังในปัจจุบัน ราชาของประเทศนั้นบางทีก็เป็นหัวหน้าชาติกุลซึ่งเป็นหัวหน้าทางศาสนาด้วย นี่ได้แก่ราชาในประเทศวัฒนธรรม
คนเมืองโบราณ
ตามลุ่มน้ำใหญ่ๆ ทั้งนี้เพราะการรบพุ่งของชนตามลุ่มน้ำมีไม่มาก และหัวหน้าทางทหารไม่มีโอกาสจะยึดอำนาจ หัวหน้าชาติกุลทั้งหลายที่รวมกันเข้าเป็นประเทศนี้อาจต้องมีการรบพุ่งบ้างแต่คงไม่รุนแรงอะไรนักเพราะชนที่ทำกสิกรรมมักไม่นิยมการรบพุ่ง การมีกรรมสิทธิ์ที่ดินทำให้เกิดเขตของประเทศขึ้น อำนาจการปกครองท้องถิ่นซึ่งเดิมเป็นของชาติกุลหรือเผ่าชนนั้นต่อมาก็สูญเสียไปโดยมีอำนาจศูนย์กลางของราชามาครอบงำอยู่ ก็เป็นสิ่งที่แน่นอนว่าราชาอยู่ในชาติกุลใด ก็ย่อมยกย่องเทพเจ้าของราชานั้นเป็นใหญ่ในหมู่เทพเจ้าทั้งหลายของสหพันธ์เผ่าชนนั้น ด้วยประการฉนี้ศาสนาบูชาเทพเจ้าองค์เดียวจึงเกิดขึ้น ราชาสืบเชื้อสายมาจากเผ่าชนของเขาฉันใด เทพเจ้าของเผ่าชนซึ่งเป็นนามธรรมแทนบรรพชนก็ย่อมเป็นต้นตระกูลของราชาฉันนั้น ราชาจึงถูกยกย่องเป็นเทพเจ้าไปด้วยประการฉนี้ ฉะนั้นมหากาพย์ของพวกอารยันจึงมีคำยกยอชนชาติของตนในทางกลับกันว่าสืบสายมาจากเทพเจ้า ที่แท้จริงแล้วบรรพชนของเขาที่มีอยู่จริงๆนั่นเองถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้าเมื่อตายไปแล้ว ทั้งนี้โดยความคิดแบบวิญญาณนิยม เทพเจ้าคือมนุษย์ที่มีชื่ออยู่ในความทรงจำแต่เบื้องบุพกาลนั่นเอง เมื่อเกิดรัฐะขึ้นและเกิดราชา หัวหน้าชาติกุลหนึ่งได้เป็นเจ้าเหนือหัวชาติกุลอื่น เทพเจ้าของเขาก็ถูกยกเป็นเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่องค์เดียวเหนือเทพเจ้าของชาติกุลอื่น บนฟ้าจึงมีการปกครองอย่างเดียวกับในเมืองมนุษย์ ฟ้าไม่ได้มอบอำนาจปกครองให้แก่ราชาดังที่มักกล่าวกันมานั่นเลย หากว่าราชานั่นเองทำให้การปกครองบนฟ้าในจินตนาการเกิดขึ้น การบูชาบรรพชนและบูชาสัตว์ที่มีอำนาจเป็นศาสนาชั้นสองถัดจากประเพณีการฝังศพของมนุษย์ถ้ำ มันเทียบได้กับการบูชาบรรพชนหรือศาลเจ้าในประเทศจีน หรือการบูชาผีในหมู่ชนชาติไทย ชนชาติจีนก็คงมีการบูชางูเหมือนมนุษย์โบราณทางแอฟริกา และนกอินทรีหรือเหยี่ยวซึ่งกินงูและเอาชนะงูได้ก็ถูกยกย่องเป็นเทพเจ้าเหมือนกัน นี่คือพญาครุฑของอินเดียและนกอินทรีของยุโรป เทพเจ้าต่างๆเหล่านี้ หาได้จินตนาการมาจากความว่างเปล่าไม่ เพราะวิทยาศาสตร์สอนว่า ความรู้หรือมโนภาพใดๆย่อมได้มาจากการสังเกตรับรู้ทั้งสิ้น เทพเจ้าของศาสนาจึงได้มาจากการจินตนาการไปจากของจริงและเรื่องจริง ซึ่งเคยมีมาแล้วแต่เบื้องบุพกาล ในสมัยนี้เทพนิยายมิตร จึงน่าจะเป็นเรื่องที่เล่ากันเป็นประจำวันทีเดียว